หากคุณส่องตะเกียงให้ผู้อื่น มันจะทำให้เส้นทางของคุณสว่างขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์ปฐมยจรนะคะ จบหลักสูตรผู้บริหารโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่สาวนะคะ อาจารย์หมอรักษารากฟันแห่งเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เป็นตัวแทนไปแสดงความยินดีด้วยนะคะ ครอบครัวของเราก็พร้อมเดินทางกันทุกเส้นทางนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรนะคะ ทุกคนพร้อมสนับสนุนนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นก้าวหน้าเจริญทุกๆด้านนะคะ ส่วนเภสัชเฌอเอมนั้นก็รักษาคนไข้อยู่หัวเมืองเหนืออยู่จังหวัดแปดเจ้า ก็ขอให้พี่ชายประสบความสำเร็จทุกเส้นทางมีกัลยาณมิตรรายล้อม ไม่ว่าจะทำงานกิจการอันใดก็มีความสุขความเจริญตลอดตลอดรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสาธุ